สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำเอฟเฟกต์เก้าอี้เลื่อนเองได้นะครับผมนะ ต้องใช้เอฟเฟกต์การตกแต่งวิดีโอนะครับผมนะ รวมถึงฉากเขียวอะไรต่างๆ มาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับผมนะ แล้วผมจะให้ดูวิดีโอที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมนะ ให้ชมก่อนเลยครับ เป็นแบบนี้ครับผมท่านผู้ชมต้องจับตาดูเก้าอี้ตัวนี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเลื่อนเองได้ครับผมกันบ้างเพื่อนๆ ท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับ เก้าอี้มันเลื่อนเองได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยครับผมเมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะไปเอาภาพกันนะครับผม เป็นภาพนิ่งนะครับ ไปที่ layer ครับ ไปที่ media ปึ๊บเข้าไป ภาพของลุงลาภก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บเข้าไป อันนี้แหละครับผมนะได้ ปึ๊บเข้ามาเนี่ยใช้ภาพนี้แหละครับผมนะไม่ได้ภาพมาแล้วนะครับผมนะ เราก็จิ้มไปตรงที่ layer ให้ขึ้นแถบสีเหลืองครับผมนะ แล้วเราก็ขยายมาให้เต็มนะครับผมนะ ให้เต็มหน้าจอเลย เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ทีนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะต้องใช้แต่งรูปนะครับผมนะใช้ตรงที่ layer ครับผมปึ๊บ แล้วก็กดมาที่วาดเขียนนี่ครับผมนะ ล่างสุดเลยปึ๊บ อ่า เราจะใช้เป็นสีเขียวนะเพื่อนๆนะ กดไปตรงที่สีเขียวตรงตรงที่แถบสีตรงกลมๆนี่ครับผมนะปึ๊บเข้าไป ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะผมนะ ใช้สีเขียวนี่เลยครับปึ๊บ นี่สีเขียวตรงนี้นะผมนะ ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ จะใช้เป็น ตรงนี้ตรงที่ลูกศรนี่จะใช้เป็นดินสอนะครับผมนะ ดินสอซ้ายมือสุดเลยครับผมปึ๊บ อ่า อันนี้ลองมาลองมาขีดดูนะครับผมนะ สีเขียวนะปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยเนี่ย อ่าสีเขียวครับผมนะ จะเอาให้เหลือแต่เก้าอี้ครับผมนะอ่ะให้เหลือเก้าอี้ เอารูปห้องออกก่อนนะครับผมนะ อันนี้ดินสอถูกละ แต่ว่าให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมนะให้มันขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่สุดเลยอ่ะ นี่ครับผมนะ เพื่อนๆก็วาดไปนะครับผมนะ แต่ วาดให้สีเขียวมันเต็มแล้วครับผมนะ อ่าเต็มเลยเหลือแต่เก้าอี้นะ เพื่อนๆอันนี้ต้องใช้ความ ต้องต้องละเอียดนิดนึงนะครับผมนะ อ่า ให้เหลือแต่เก้าอี้นะเพื่อนๆ ลบ ลบภาพในห้องนี้ออกออกหมดแล้วนะครับผมนะเหลือแต่เก้าอี้ครับผมนะ เหลือแต่เก้าอี้ปุ๊บ เราก็ติ๊กถูกไปครับผมนะ อ่าเหลือแต่เก้าอี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตรงนี้ครับ มาจับภาพกันก่อนนะจับเป็นภาพนิ่งครับผมนะ ด้านซ้ายมือสุดเลยครับผมนะตรงที่เป็น รูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรสี่มุมนี้ครับผมนะกดไปปุ๊บ นะ จับภาพและบันทึกนะอันบนสุดเลยนะครับผมนะ กดปุ๊บเข้าไป อ่า เสร็จแล้วครับ ได้เก้าอี้นะ อันนี้ก็ เอาออกไปก่อนนะครับผมนะ เอาที่เราวาดเขียนนี่ออกทิ้งไปครับผมนะ เอาทิ้งไปนะครับผมนะ นี่ครับอันนี้ภาพเดิมนะครับผมนะ เพื่อนๆก็วาดเขียน ผนังห้องแล้วก็พื้นห้องทับเก้าอี้ไปเลยนะครับให้เป็นเหมือนภาพนี้นะครับผมนะ ไปเอาเก้าอี้กันอีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเข้าไปมีเดียเหมือนเดิม เนี่ยครับ ปึ๊บเอาเก้าอี้มา ได้เก้าอี้มาแล้วนะครับผมนะ เสร็จแล้วเราก็ ที่ไปตรงที่ layer เก้าอี้ตรงนี้เลยครับผมนะ เข้ามาปุ๊บก็ เอามา chroma key เอาสีเขียวออกก่อนนะครับเพื่อนๆ กดปุ๊บเข้าไป กดเปิด chroma key นี่เลย ติ๊กเครื่องหมายถูกโอเค นี่ฮะ นี่เก้าอี้ของเรานะครับผมนะที่เป็นฉากเขียวเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเอาเข้ามาแล้วนะครับผมเพื่อนๆนี่เลย เราจะตั้งตรงไหนมันใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเคนะครับผมนะ เนี่ย นี่เก้าอี้ของเรานะครับผมนะ อ่า เอาไว้ตรงนี้ นะฮะ เอาไว้ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ติ๊กถูกครับผมนะ นี่ครับได้ได้ภาพเหมือนตอนแรกเลยนะครับผมนะ มีภายในห้องแล้วก็มีเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่ ห้องนี้เราจะ ตกแต่งทำให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ ของเราทำไม่ไม่เนียนมากเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็โอเคประมาณนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ เสร็จแล้วเราจะ ทำให้เก้าอี้มันเลื่อนได้นะครับเพื่อนๆนะ ไฮไลท์เลยตรงนี้สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆทำให้เก้าอี้มันเลื่อนได้นะ หรือเพื่อนๆจะ ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะผมนะ ทำให้เป็นเป็นลิ้นชักหรือหนังสือ อะไรเลื่อนได้ แล้วแต่เพื่อนๆออกแบบเลยนะครับผมนะ อันนี้ลุงลาภจะ ทำเป็นเก้าอี้เลื่อนได้นะครับผมนะ เสร็จแล้วเราก็จิ้มมาตรงที่ layer เก้าอี้นะครับผมนะ ให้มันขึ้นเป็นแถบสีเหลือง เสร็จแล้วทำไงครับ นี่เลยทางซ้ายมือครับผมนะ ตรงที่เป็นรูปกุญแจนี่ครับผมนะ กดปึ๊บเข้าไป อ่าเนี่ยเขาจะมี เพื่อนๆลองมาดูที่ layer เก้าอี้ข้างล่างนะ ล่างสุดที่เป็นสีเขียวๆนะครับผมนะ ก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมา เพื่อนๆต้อง เลื่อนไปก่อนนะครับเอานิ้วจิ้มไป ที่หน้าจอด้านล่างนี่ครับผมนะ แล้วก็เลื่อนไปครับผมนะปื๊ดเลื่อนไปให้สุดเลย เสร็จแล้วก็มาเลื่อน เลื่อนภาพหน้าจอข้างบนนี้ เลื่อนภาพเก้าอี้นะครับผมนะจิ้มแล้วก็เลื่อนไปปื๊ด เอาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปอีก ไม่เลยเลื่อนมาไกลๆเลยเอาแบบนี้เลยนะผมนะ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับเพื่อนๆติ๊กถูกปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะลองดูปื๊ดเห็นไหม เก้าอี้เลื่อนได้เพื่อนๆปื๊ดเห็นไหมนะ เออ ปึ๊บเข้าไป เห็นไหม โอเคเลยนะเนี่ย ลองใหม่สิ ลองเพลย์แล้วกดปุ๊บเข้าไป นี่เห็นไหมครับ เก้าอี้เลื่อนได้แล้วนะ
เมื่อเก้าอี้เลื่อนได้แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆลุงลาภก็จะใส่เอฟเฟกต์เสียง เสียงคนเดินแล้วก็เสียงเปิดประตู แล้วก็เข้ามาลากเก้าอี้แล้วก็เดินกลับไปนะครับผมนะ ลุงลาภทำเสร็จแล้วก็ มาดูกันเลยครับผมนะ